แม่มาได้จังหวะอุ๊งอิ๊งพร้อมเป็นนายกเรียกว่ามาได้จังหวะตามหัวข้อเรื่องที่จั่วเอาไว้นั่นแหละสำหรับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลำดับหนึ่งของพรรคที่ประกาศความพร้อมอย่างมากสำหรับการเป็นนายกคนใหม่ขณะเดียวกันเธอก็ยังย้ำหลักการจะจับมืออย่างพันธมิตรเหนียวแน่นกับฝ่ายที่เรียกว่าประชาธิปไตยต่อไปนั่นคือจะไม่ทิ้งพรรคก้าวไกลและยังให้กำลังใจนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่กำลังถูกตรวจสอบเรื่องปัญหาคุณสมบัติอย่างเต็มที่และก็ทิ้งความไว้ว่าขอให้ทุกอย่างว่าไปตามข้อมูลหลักฐานตามขั้นตอนความหมายของเธอก็คือข้อกล่าวหาหรือข้อร้องเรียนต่างๆในเวลานี้ให้ว่ากันไปตามหลักฐานและพรรคเพื่อไทยที่ไม่ได้เสียงสสเป็นอันดับที่1ก็ต้องปล่อยให้พรรคก้าวไกลที่ชนะมาเป็นที่1ได้สิทธิ์ดำเนินการอย่างเต็มที่เพราะต้องเคารพการตัดสินใจของประชาชนแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหารจะพิจารณากันต่อไปและเห็นว่าเป็นรายละเอียดเกินไปที่จะตอบคำถามแบบนี้เอาเป็นว่าลีลาแบบนี้ถือว่าใช้ได้ทีเดียวอย่างน้อยก็ต้องผ่านการทำความเข้าใจสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ที่พรรคเพื่อไทยต้องเล่นบทยืนอยู่บนหลักการอย่างเหนียวแน่นเรียกว่าเล่นให้เนียนตาที่สุดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เบรกในการนั่งเก้าอี้นายกว่าไม่ใช่เรื่องที่ทางครอบครัวเบรกแต่เป็นเรื่องที่คุณแม่พูดถึงลูกสาวคนเล็กซึ่งคิดว่าท่านก็คงมีความภูมิใจที่มาอยู่ในจุดนี้แต่ลึกๆท่านก็คงเห็นว่ามีความเป็นเด็กซึ่งนี่เป็นแค่ในความรู้สึกแต่ในความเป็นจริงเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่เด็กฉะนั้นเรื่องที่คุณแม่มีความเป็นห่วงเราก็เข้าใจอยู่แล้วและไม่ได้โกรธอะไรด้วยซ้ำซึ่งคุณแม่ก็มีความเป็นห่วงตั้งแต่ที่ตั้งท้องและลงพื้นที่ซึ่งต้องพูดตลอดว่าโอเคมาหาหมอแล้วซึ่งจะบอกกับคุณแม่แบบนี้ทุกครั้งและย้ำว่าไม่ได้มีมิติอื่นๆจริงๆเมื่อถามต่อว่าส่วนตัวพร้อมจะเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่าถ้าไม่พร้อมอิงคงไม่ให้ชื่อตัวเองไปลงถ้าไม่พร้อมก็ไม่ก้าวไปอยู่จุดนี้ซึ่งอิงรู้สึกว่าถ้าเราไม่พร้อมเราก็คงต้องบอกคนในพรรคว่าเราไม่พร้อมเมื่อถามว่าแสดงว่าคุณแม่มีการมองข้ามช็อตไปหรือไม่ที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลนางสาวแพทองธารตอบว่าในใจมีคำอธิบายมากมายและอยากอธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่คุณแม่คิดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งตนเองก็ต้องมีสิทธิ์ใช่หรือไม่เพราะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยหากพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งไม่ว่าตนเองนายเศรษฐาทวีสินและนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยก็มีสิทธิ์เป็นนายกใช่หรือไม่หากเราเป็นพรรคอันดับหนึ่งคุณแม่ก็คงมีการคิดถึงว่าจะมีสิทธิ์เป็นไปได้หรือไม่ท่านก็คงมีความห่วงว่าหากพรรคเพื่อไทยได้อันดับหนึ่งจริงๆตนเองต้องเป็นนายกหรือไม่จะมีการคุยกันอย่างไรในพรรคซึ่งคุณแม่มีความเป็นห่วงตรงนี้จริงๆและท่านพูดเสมอซึ่งมีแค่นั้นจริงๆในมูดของคนเป็นแม่ เมื่อถามว่ากรณีที่ขณะนี้พิธามีคดีเข้ามาจำนวนมากนางสาวแพทองธารกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยเคยผ่านกระบวนการถูกยุบพรรคมาแล้วถึง2ครั้งจึงอยากให้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายมีความหนักแน่นในประชาธิปไตยเคารพเสียงของประชาชนเมื่อประชาชนเลือกแล้วก็อยากจะจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดเพื่อแก้ปัญหาประเทศสำหรับกระบวนการยุติธรรมต่างๆขอให้พิจารณาตามข้อมูลหลักฐานขอให้กำลังใจนายพิธาด้วยเพราะประเทศรอการขับเคลื่อนไปข้างหน้าไม่ไหวแล้วเราต้องมีการเมืองแบบใหม่เมื่อประชาชนเลือกตั้งมาเคารพเสียงประชาชนแล้วมุ่งไปข้างหน้าต่อสิ่งที่พรรคเพื่อไทยหรือครอบครัวของตนเคยเจอก็อยากจะให้ยุติลงอยากให้มีการเมืองสร้างสรรค์เมื่อถามว่ามีการประเมินสถานการณ์หรือไม่หากเกิดอุบัติเหตุกับนายพิธารูปแบบการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นอย่างไรนางสาวแพทองธารกล่าวว่าตอนนี้ไม่อยากให้พูดถึงเหตุการณ์สมมุติโจทย์ที่ตัวเองและพรรคเพื่อไทยมีอยู่ก็คือพรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งเราจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันเราจะทำตรงนี้ให้เต็มที่ก่อนเมื่อถามย้ำว่าหากปมหุ้นของนายพิธาส่งผลกระทบกับการเลือกตั้งนายกแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลจะยังเป็นฝ่ายประชาธิปไตยใช่หรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่าแน่นอนฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกันให้แน่นเราเคารพเสียงของประชาชนไปตามนั้นกระบวนการที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ว่ากันไปตามกระบวนการยืนยันว่าขอปฏิเสธกระแสข่าวการพลิกขั้วในช่วงที่ผ่านมาเราไม่มีแผนที่จะพลิกขั้วใดๆทั้งสิ้นงงกับข่าวดีลลับที่ออกมาจำนวนมากคงลับมากเพราะไม่รู้เรื่องซึ่งมันไม่ใช่อยากให้หนักแน่นไว้เพราะพรรคเพื่อไทยที่คุยกับพรรคก้าวไกลไว้อย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถามว่าหากเกิดอุบัติเหตุแล้วพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลกว่า60เสียงที่ยังขาดอยู่จะหามาจากไหนนางสาวแพทองธารกล่าวว่าขอให้เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคจะดีกว่าเพราะเขาได้คุยกับพรรคก้าวไกลด้วยคำถามนี้ลงรายละเอียดเกินไปที่จะตอบถามถึงกระแสข่าวโผรัฐมนตรีต่างๆที่มีชื่อนางสาวแพทองธารนางสาวแพทองธารกล่าวว่าเป็นโผออกมาหลายครั้งขอบคุณสำหรับทุกตำแหน่งแต่ไม่ใช่เลยยังไม่ทราบเลยเห็นพร้อมกับคนที่ดูโซเชียลนั่นแหละถามต่อไปว่าหากการจัดตั้งรัฐบาลจะเข้ามารับตำแหน่งฝ่ายบริหารหรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่าขอดูก่อนและต้องรอดูผู้มีประสบการณ์หลายท่านที่ต้องตกลงกันรวมถึงต้องพูดคุยกับพรรคร่วมด้วยแน่นอนว่าพิจารณาจากคำพูดข้างต้นก็ต้องยอมรับว่าเธอย้ำในหลักการอย่างเต็มที่นั่นคือเคารพเสียงของประชาชนเปิดทางให้พรรคก้าวไกลอย่างเต็มที่รวมทั้งจะไม่ทิ้งให้ก้าวไกลยังคงยืนยันคำเดิมทุกอย่างอย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามถึงเรื่องอุบัติเหตุการเมืองที่เกิดกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลจริงๆและพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเธอก็เลี่ยงไปว่าแล้วแต่คณะกรรมการบริหารพรรคจะพิจารณารวมไปถึงการหาเสียงของสวมาเพิ่มอีก60เสียงเพื่อจะโหวตเลือกนายกเธอย้ำว่าเป็นเรื่องรายละเอียดมากเกินไปที่จะตอบในตอนนี้แต่ที่ต้องจับตาก็คือท่าทีของพรรคเพื่อไทยที่สังเกตเห็นเหมือนกันก็คือไม่ว่าจะแกนนำพรรคไหนพูดก็ตามจะออกมาในแนวทำนองเดียวกันนั่นคือจะไม่ take action แบบล้ำหน้าเป็นอันขาดจะออกมาในลักษณะให้กำลังใจนายพิธาและพรรคก้าวไกลอย่างเต็มที่พร้อมย้ำหลักการแบบอยู่ในที่ตั้งรวมไปถึงเจรจาตั้งรัฐบาลการล็อบบี้กดดันสวก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของก้าวไกลเพียงผู้เดียวรวมไปถึงเมื่อก้าวไกลและนายพิธามีปัญหา เรื่องหุ้นสื่อพรรคเพื่อไทยก็ย้ำในหลักการอีกว่าก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมจะไม่ออกมาในแบบก้าวไกลที่ออกมาปลุกกระแสเช่นนิติสงครามหรือถูกเตะตันขากลั่นแกล้งสารพัดท่าทีของพรรคเพื่อไทยแบบนี้สำหรับคอการเมืองมองออกได้ไม่ยากว่ามีเจตนาให้ก้าวไกลเดินไปให้สุดเพราะอาจจะรู้ล่วงหน้าแล้วว่าไปไม่รอดทุกอย่างจึงต้องให้เนียนตาที่สุดรักษาหลักการให้มากที่สุดจะไม่มีการหักหลังเพื่อนเป็นอันขาดแต่หากเพื่อนสะดุดล้มลงเองก็ค่อยว่ากันอีกทีเพราะถึงตอนนั้นถึงเวลาต้องเปลี่ยนคนเดินนำหน้าแล้วความหมายก็ประมาณนี้ดังนั้นอย่าได้แปลกใจสำหรับพรรคเพื่อไทยที่ต้องย้ำให้กำลังใจเพื่อนแต่เมื่อถึงเวลาก็พร้อมเต็มที่เหมือนกับที่อุ๊งอิ๊งประกาศชัดเจนนั่นแหละ